สงกรานต์นี้ไม่ต้องมานะพี่เดชาเขาไม่สะดวก ข้อความจากน้องสาวของผมเด้งขึ้นมาบนหน้าจอโทรศัพท์เหมือนหมัดที่ชกเข้าที่หน้าอกอย่างจังตลอดสามปีที่ผ่านมาผมเฝ้ามองดูเดชาค่อยๆแยกน้องสาวของผมออกจากครอบครัวควบคุมเธอและผลักไสผมออกไปอย่างช้าๆทุกคนรอบตัวบอกผมว่าใจเย็นใจเย็นอย่าไปยุ่งเรื่องของผัวเมียแต่พวกเขาไม่รู้หรอกว่าคอนโดที่ทั้งสองเรียกว่า เรือนหอนั้น เป็นชื่อของผม ผมเงียบมานานพอแล้วผมพิมพ์ตอบกลับไปเพียงประโยคเดียวห้าสิบสามนาทีต่อมามาลีน้องสาวของผมก็มายืนตัวสั่นหน้าซีดอยู่ที่ประตูห้องของผมเธอไม่รู้เลยว่าผมได้เริ่มต้นทำอะไรลงไปแล้ว และเดชาสามีของเธอก็ไม่มีทางคาดคิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นได้ทำลายโลกของเขาและช่วยชีวิตน้องสาวของผมไว้ ก่อนที่ผมจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าคุณกำลังฟังเรื่องนี้จากที่ไหนผมอยากรู้ว่าเรื่องราวของผมจะไปถึงคนที่เข้าใจความหมายของการลุกขึ้นสู้เพื่อครอบครัวได้ไกลแค่ไหน ผมชื่ออาทิตย์อายุสามสิบปีเป็นโปรแกรมเมอร์อิสระในกรุงเทพพ่อแม่ของเราเสียไปตั้งแต่เรายังเด็กผมทำงานหนักมาตลอดเพื่อส่งเสียมาเรียนจนจบและเพื่อเก็บเงินก้อนหนึ่งไว้เป็นหลักประกันให้ชีวิตของเธอ สามปีก่อนมาลีแต่งงานกับเดชาที่ดูเหมือน จะเป็นพนักงานการตลาดอนาคตไกลตอนที่พวกเขามั่นกันผมใช้เงินเก็บเกือบทั้งหมดดาวคอนโดสองห้องนอนย่านบางนาให้เป็นของขวัญเป็นการเริ่มต้นที่ผมเองไม่เคยมีพี่อาทิตย์มันมากเกินไป มาลีพูดแต่ผมรู้ว่านี่คือสิ่งที่คนเป็นพี่ชายจะทำให้ได้ เราตกลงกันว่าให้คอนโดเป็นชื่อผมไปก่อนชั่วคราวเพื่อความสะดวกในการจัดการ ปีแรกทุกอย่างดูดีมากมาลียังโทรหาผมทุกสัปดาห์ชวนไปกินข้าวด้วยกันทุกเดือนเดชาดูเป็นมิตรชวนผมไปกินหมูกระทะที่ระเบียงคอนโดมาลีดูมีความสุขมากผมคิดว่าผมตัดสินใจถูกแล้ว แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป การโทรศัพท์เริ่มห่างออกไปเรื่อยๆพอผมโทรหาก็มักจะเป็นเดชาที่รับสายมาลียุ่งอยู่นะเดี๋ยวให้โทรกลับแต่เธอก็ไม่เคยโทรกลับมาเลยทุกครั้งที่ผมนัดเจอก็จะมีเหตุผลมาอ้างเสมอเดชาไม่สบายห้องรกอยู่ยังไม่สะดวกเลยพี่ผมพยายามบอกตัวเองว่าคู่รักใหม่ก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัว แต่ทุกคำปฏิเสธมันทิ่มแทงใจผม เวลาที่ผมไปเยี่ยมที่คอนโดได้เดชาก็จะคอยวงเวียนอยู่ไม่ห่างถ้าผมกับมาลีกำลังคุยกันเขาก็จะเข้ามาขัดจังหวะเสมอที่รักมาช่วยพี่ดูตรงนี้หน่อยแล้วมาลีก็จะเดินตามเขาไปพร้อมกับหันมาทำหน้าขอโทษไว้คราวหน้านะพี่แต่คราวหน้าของผมก็น้อยลงเรื่อยๆเดชาเริ่มพูดจาเป็นนัยๆ เราให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวนักคู่แต่งงานก็ต้องมีขอบเขตกับครอบครัวของแต่ละฝ่าย เหมือนกับว่าผมเป็นแค่ญาติห่างๆไม่ใช่พี่ชายคนเดียวที่เลี้ยงเธอมามาลีก็เปลี่ยนไปเวลาอยู่กับเขาเธอเงียบขึ้นระมัดระวังคำพูดมากขึ้น ปีที่ผ่านมานี้ทุกอย่างเลวร้ายลงเราไม่ได้เจอกันเลยในวันปีใหม่มาลีแค่ส่งข้อความมาสวัสดีสั้นๆจนกระทั่งก่อนสงกรานต์ผมวางแผนว่าจะไปหาพวกเขาซื้อของโปรดของมาลีเข้าไปให้หวังว่า เราจะได้คุยกันเหมือนเดิม หวังว่าผมจะได้น้องสาวของผมกลับคืนมา แล้วข้อความนั้นก็ส่งมาไม่ใช่ว่ามีแผนไปเที่ยวที่ไหนแต่เป็นพี่เดชาเขาไม่สะดวก ผมถูกแบนจากคอนโดที่ผมซื้อจากชีวิตของน้องสาวผมเอง ผมกลับมานั่งในห้องทำงานของตัวเองแล้วบางอย่างในหัวมันก็สว่างวาบขึ้นมาการเป็นโปรแกรมเมอร์สอนให้ผมมองทุกอย่างตามหลักเหตุผลและข้อมูลข้อเท็จจริงไม่เคยโกหกผมเป็นคนซื้อคอนโดห้องนั้นโฉนดเป็นชื่อของผมพวกเขาไม่เคยจ่ายค่าผ่อนแม้แต่บาทเดียวแต่ผมกลับเป็นฝ่ายที่ถูกลบออกไปจากชีวิต ผมนั่งลงหน้าคอมพิวเตอร์เปิดไฟล์เอกสารทางกฎหมายขึ้นมานายอาทิตย์ผู้ถือกรรมสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนิ้วของผมเริ่มพิมพ์ขอแจ้งให้ทราบว่าข้าพเจ้าขอใช้สิทธิ์ ในฐานะเจ้าของทรัพย์สินขอให้คุณย้ายออกจากสถานที่ภายในสามสิบวันหนังสือแจ้งการขับไล่ฉบับจริงได้ถูกยื่นเรื่องตามกฎหมายแล้ว ผมจ้องมองข้อความนั้นแล้วกดส่งอีเมลไปหาทั้งสองคน สิบนาทียี่สิบนาทีผมลุกไปชงกาแฟมองสายฝนที่เริ่มโปรยปรายนอกหน้าต่างสี่สิบห้านาทีต่อมารถของมาลีก็เลี้ยวเข้ามาจอดในที่จอดรถใต้อพาร์ตเมนต์ของผมผมมองลงไปเห็นเธอกำลังจ้องกระดาษแผ่นหนึ่งในมือหนังสือแจ้งย้ายออกเธอก้าวลงจากรถช้าๆปล่อยให้ฝนเปียกผมใบหน้าซีดเผือดในมือกำกระดาษแผ่นนั้นแน่น ผมเปิดประตูรอพี่อาทิตย์เสียงเธอสั่นเครือพี่ทำอะไรลงไปผมก้าวหลบให้เธอเข้ามาในห้อง มาลีพุ่งเข้ามาในห้องนั่งเล่นกับหนังสือแจ้งย้ายออกแน่นเหมือนเป็นหลักฐานมัดตัวผมเธอเดินวนไปมากระดาษในมือสั่นระริกพี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่จะมาไล่เราออกจากบ้านของเราแบบนี้ไม่ได้ หนังสือแจ้งย้ายออกนั่นถูกกฎหมายทุกอย่างสามสิบวันตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ผมตอบเสียงเรียบ แต่นั่นคือบ้านของเรานะพี่เราอยู่มาสามปีแล้วนะ มันคือคอนโดของพี่มาลีผมสวนกลับชื่อบนโฉนดก็ชื่อพี่เงินดาวก็เงินพี่ค่าผ่อนทุกงวดก็หักจากบัญชีพี่ เธอหยุดเดินหันมาจ้องผมเหมือนเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของที่นี่แต่เราดูแลมันและตกแต่งมันให้เป็นบ้านของเรา โดยที่ไม่เคยขออนุญาตโดยที่ไม่เคยถามพี่สักคำใบหน้าของเธอแดงก่ำผมนั่งนิ่งมือวางอยู่บนตักแล้วเมื่อไหร่กันที่น้องเลิกโทรหาพี่ เราเราก็ยุ่งยุ่งกัน แล้วเมื่อไหร่กันที่เดชาเริ่มเป็นคนรับโทรศัพท์ของน้องตลอด ความเงียบคือคำตอบ แล้วเมื่อไหร่กันที่พี่กลายเป็นคนที่ไม่ต้อนรับในคอนโดที่พี่เป็นคนซื้อ เธออึกอักมองไปทางอื่น เราก็แค่อยากมีขอบเขตเราแต่งงานกันแล้วนะพี่เราต้องการพื้นที่ แล้วทำไมพี่ถึงไปหาพวกเราในวันสงกรานต์ไม่ได้ในคอนโดของพี่เอง คำถามนี้ลอยอยู่ในอากาศระหว่างเราเธอตอบตรงๆไม่ได้ได้แต่หลบสายตาเดชาเขาแค่คิดว่าเราควรจะมีธรรมเนียมของเราเองมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะพี่ มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากมาลีผมพูดเน้น สามีของน้องไม่ต้องการให้พี่ไปที่นั่นและน้องก็เลือกเขาแทนที่จะเป็นพี่ชายของตัวเอง น้ำตาเริ่มคลอหน่วยตาของเธอแต่เธอยังคงตั้งรับพี่คิดมากไปแล้ว มันก็แค่วันหยุดวันเดียวเอง มันคือความเคารพ มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเธอไม่เคยเห็นค่า เธอพยายามต่อรอง แล้วถ้าถ้าตอนนี้เราชวนพี่ล่ะ ผมส่ายหน้า มันสายไปแล้ว ความโกรธเข้ามาแทนที่น้ำตา นี่พี่จะลงโทษเราเพราะข้อความเดียวนี่นะ พี่แค่กำลังทวงคืนสิ่งที่เป็นของพี่ แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะพี่เดชาก็เพิ่งลาออกจากงานเพื่อ เธอชะงักไปทันทีความรู้สึกเย็นเยียบแล่นเข้ามาในใจผมเดชาลาออกจากงาน เพื่อที่จะมาเริ่มธุรกิจของตัวเอง เธอแก้ตัวแต่ผมยังไม่ซักไซ้อะไรต่อ ได้โปรดเถอะพี่เราไม่มีเงินพอที่จะย้ายไปไหนตอนนี้นะ ผมเดินไปที่หน้าต่างมองสายฝนที่เริ่มตกหนักขึ้น น้องควรจะคิดถึงเรื่องนั้นก่อนที่จะทำให้พี่กลายเป็นคนนอกในทรัพย์สินของพี่เองนะ ผมหันกลับมา สามสิบ วันนะมาลีหนังสือแจ้งย้ายออกยังคงมีผล เธอจ้องผมน้ำตาไหลเป็นทาง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่จะทำแบบนี้กับเราพี่เดชาเคยพูดไว้ว่าพี่อาจจะทำแต่ฉันไม่คิดว่าพี่จะทำจริงๆ สัญชาตญาณทุกอย่างของผมตื่นตัว เดชาพูดว่าอะไรนะ เธอรู้ตัวว่าหลุดปากพูดอะไรออกมา ไม่มีอะไรลืมมันไปเถอะ เธอเดินไปที่ประตูแล้วหยุด พี่จะเสียน้องไปเพราะเรื่องนี้นะ คำพูดนั้นเจ็บปวดแต่ผมผ่านอะไรมาเยอะผมรู้วิธีรับมือกับความเจ็บปวด พี่เสียน้องไปนานแล้ว มาลีพี่แค่เพิ่งจะยอมรับมันในวันนี้ เธอสะอึกแล้วก็จากไปเสียงประตูปิดดังปังเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นแล้วค่อยๆจางหายไปกับเสียงฝน ผมยืนนิ่งอยู่ในห้องนั่งเล่นความเงียบกดทับลงมา ผมทำอะไร ลงไปทำลายความสัมพันธ์กับน้องสาวคนเดียวของผมเพราะคอนโดห้องเดียวอย่างนั้นหรือ แต่แล้วเสียงลึกๆในใจผมก็ดังขึ้นมาเสียงที่เยือกเย็นและมีเหตุผลมันบอกว่า ไม่แกกำลังลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเอง แกกำลังลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองแกกำลังขีดเส้นแบ่ง หลายปีที่ผ่านมาผมปล่อยให้มันเกิดขึ้นปล่อยให้ความสัมพันธ์ของเราค่อยๆถูกกัดกร่อนไปทีละนิดผมบอกตัวเองว่ามันเป็นเรื่องปกติต้องให้พื้นที่กับชีวิตคู่ของน้องแต่พื้นที่ส่วนตัวกับการถูกลบออกไป มันต่างกันคอนโดเป็นเพียงทรัพย์สินแต่ความเคารพศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านั้นสำคัญกว่า ผมถอยกลับไปไม่ได้แล้วและจะไม่ถอยสามสิบวันคือเส้นตาย เช้าวันรุ่งขึ้นผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับความชัดเจนในโลกของการเขียนโค้ดเรามีคำพูดที่ว่าความหวังไม่ใช่กลยุทธ์คุณต้องมีข้อมูลมีอัลกอริทึมที่ชัดเจนและดำเนินการอย่างไม่มีข้อผิดพลาด เก้าโมงเช้าของวันที่สามสิบมีนาคมผมก็นั่งอยู่ในสำนักงานทนายความของคุณปรีชาในย่านสีลมแล้ว เขาเป็นคนจัดการเรื่องพินัยกรรมของพ่อแม่ผมเมื่อหลายปีก่อนเป็นคนฉลาดและตรงไปตรงมาผมเล่าสถานการณ์ทั้งหมดให้ฟังทั้งข้อความในวันนั้นการแจ้งย้ายออกและการเผชิญหน้ากับมาลี ทนายปรีชาดูเอกสารทั้งหมด ในทางกฎหมายทุกอย่างรัดกุมมากครับเขายืนยันคอนโดเป็นของคุณพวกเขาไม่เคยจ่ายค่าผ่อนการแจ้งล่วงหน้าสามสิบวันก็ถูกต้องตามขั้นตอนเขาหยุดไปครู่หนึ่งแต่ข้อพิพาทในครอบครัวแบบนี้มันมักจะจบไม่สวย มันไม่สวยตั้งแต่แรกแล้วครับผมตอบ เขาพยักหน้าถ้าอย่างนั้น เราต้องเก็บหลักฐานทุกอย่างให้แน่นหนาที่สุด ผมจะยื่นเรื่องต่อศาลอย่างเป็นทางการให้แล้วคุณควรจะจ้างวิศวกรเข้าไปตรวจสอบสภาพทรัพย์สินโดยด่วนถ้าพวกเขาดัดแปลงอะไรโดยไม่ได้รับอนุญาตคุณต้องมีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร เขาหยิบการ์ดใบหนึ่งส่งให้ผมคุณสมศักดิ์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ ผมโทรหาคุณสมศักดิ์จากบนรถทันทีนัดหมายเป็นวันที่สองเมษายน วันนั้นมาถึงพร้อมกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวผมส่งข้อความหามาลี วันนี้บ่ายสองจะมีวิศวกรเข้าไปตรวจสอบคอนโดนะเป็นสิทธิตามกฎหมายของพี่ในฐานะเจ้าของไม่มีการตอบกลับ ผมไปเจอคุณสมศักดิ์ที่หน้าคอนโดผมไม่ได้เข้าไปข้างในนี้มาหลายเดือนแล้ว พอเดินผ่านประตูเข้าไปท้องของผมก็ปั่นป่วนห้องมันเปลี่ยนไป ตรงที่เคยเป็นผนังกั้นห้องรับแขกตอนนี้มันเปิดโล่งดูทันสมัยแต่ผิดหลักการอย่างรุนแรง คุณสมศักดิ์เริ่มจดบันทึกวัดขนาดและถ่ายรูปผนังรับน้ำหนักเลยนะครับเนี่ยเขาชี้ หรือออกไปโดยไม่มีการขออนุญาตอันตรายมากและผิดกฎหมายอาคาร ในห้องน้ำหลักกระเบื้องใหม่สุขภัณฑ์ใหม่เขาเคาะผนังดูเสียงกลวงๆแบบนี้น่าจะมีความชื้นสะสมอยู่ข้างในติดตั้งไม่ถูกวิธีแน่ๆทั่วทั้งห้องเต็มไปด้วยปัญหาการเดินสายไฟที่ไม่ได้มาตรฐานปัญหาโครงสร้างและการทำงานแบบลวกๆเมื่อคุณสมศักดิ์ปิดแฟ้มของเขาเรายืนกันอยู่ในห้องครัวคุณอาทิตย์ครับแค่ค่าซ่อมแซมโครงสร้างที่ผิดกฎหมายกับความเสียหายจากน้ำนี่คุณอาจจะต้องเตรียมเงินไว้เกือบล้านห้าแสนบาท ล้านห้า พวกเขาทำลายการลงทุนของคุณไปแล้วคุณสมศักดิ์พูดเสียงเรียบ หลังจากที่เขาจากไปผมเดินไปทั่วห้องเพียงลำพังที่นี่ควรจะเป็นหลักประกันในชีวิตของมาลีผมเคยทำงานพิเศษสองอย่างพร้อมกันเกือบสองปีเพื่อเก็บเงินดาวก้อนนี้ยอมสละทุกอย่างเพื่อให้น้องสาวได้มีในสิ่งที่ผมไม่เคยมีแต่พวกเขากลับทุบทำลายมันทิ้งโดยไม่เคยถามไม่เคยขออนุญาต ความโกรธแล่นขึ้นมาอย่างเยือกเย็นและชัดเจน นี่มันไม่ใช่เรื่องวันหยุดสงกรานต์อีกต่อไปแล้วมันคือการไม่ให้เกียรติกันอย่างร้ายแรงพวกเขาปฏิบัติต่อทรัพย์สินของผมเหมือนเป็นของตัวเองที่จะทำลายเมื่อไหร่ก็ได้ ผมขับรถกลับบ้านท่ามกลางการจราจรที่ติดขัดโทรศัพท์ของผมเงียบมาทั้งวันมาลีไม่เคยตอบข้อความผมเลย ที่ห้องผมนั่งจ้องรายงานของคุณสมศักดิ์ล้านห้าแสนบาท พร้อมรูปถ่ายที่ชัดเจนทุกมุมนี่คือหลักฐานที่ยืนยันว่าการตัดสินใจไล่พวกเขาออกเป็นสิ่งที่ถูกต้องพวกเขาพิสูจน์แล้วว่าไว้ใจไม่ได้ โทรศัพท์ของผมสั่นขึ้นมาเมื่อผมเห็นชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอผมก็รู้ว่าการต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เดชาเราไม่เคยคุยกันตรงๆเลยนอกจากคำทักทายตามมารยาทตามร้านอาหาร ผมกดรับสาย น้ำเสียงของเขาเยือกเย็นและพยายามควบคุมเหมือนศัตรูที่พยายามจะเจรจาต่อรองคุณอาทิตย์เรามาคุยกันเรื่องปัญหาที่คุณสร้างขึ้นดีกว่านะ ผมแค่กำลังใช้สิทธิ์ในทรัพย์สินของผมผมตอบกลับด้วยน้ำเสียงราบเรียบ นั่นก็เป็นมุมมองหนึ่งนะเขาพูดอีกมุมหนึ่งก็คือคุณกำลังจะทำให้น้องสาวแท้ๆของตัวเองไร้บ้าน มาลีอยู่ฟรีมาสามปีแล้วนั่นก็นับว่าใจดีมากแล้ว คุณทนไม่ได้ที่มาลีเลือกผมที่เธอมีชีวิตเป็นของตัวเอง ถ้าคุณเชื่อแบบนั้นจริงๆแสดงว่าคุณไม่รู้จักผมเลย ผมกำลังจะโพสต์เรื่องนี้ลงโซเชียลเขาขู่พี่ชายใจร้ายไล่น้องสาวออกจากบ้านช่วงวันหยุดยาวสื่อชอบเรื่องแบบนี้จะตาย ผมขบกรามแน่นผมก็คงต้องแชร์เรื่องการต่อเติม โดยไม่ได้รับอนุญาตเหมือนกันความเสียหายเกือบล้านห้าผิดกฎหมายอาคารไม่มีการขออนุญาต ปลายสายเงียบไปชั่วขณะ คุณคุณให้คนเข้าไปตรวจเหรอ น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปทันทีเหมือนคนที่ถูกจับได้ ผมมีเอกสารทุกอย่าง เราแค่ปรับปรุงห้องให้น่าอยู่ขึ้น โดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเขาเรียกทำลาย เขากดตัดสายไป เช้าวันรุ่งขึ้นวันที่สามเมษายนพวกเขาก็มาหาผมที่ห้อง